สวัสดีครับ
ก็คนดูหลายคนก็ว่า
วันนี้
แตงติดใจ
ก็วันนี้แตงกี่วันแล้วครับถึงถึงเราแตง
หกสิบเอ็ดวันวันนี้
หกสิบเอ็ดวันครับเรามาตัดแตงร่องน้ำหน้าแล้งแล้วครับหกสิบเอ็ดวันเทคนิคดูแตงแตงแก่ๆดูยังไงพี่
ก็นวลมันขึ้น
หนวดมันขึ้นนะครับ
อืมเสียงก็เป๊กๆเห็นไหมเนี่ยเสียง
และไอ้ดูไอ้ดูขนดูอะไรที่คน
ได้ขนที่นี่ก็ได้ที่ครัว
ได้และ
ขนไม่มีก็แสดงว่าแก่แล้ว
อ๋อ แต่สามารถจะดูนวลกันถ้า
นวล
มืออาชีพเขาจะดูนวล
อ่านะฮะ
นี่ครับ ลูกนี่กี่โลพี่
ประมาณสี่โลนะ
โอ้มาสี่โลแล้วครับ ไหนล็อกโอ้โหครับ
ลูกนี้ ยัง
ดูนี่แก่จัดเลยนะ คือดูนวลนวลนี่ยังไงอะ
ขึ้นมันจะขึ้นนวล
มันขึ้นนวลนี่แก่จัด
ยังอันนี้ยัง
อ่า
เนี่ยดู มันติดใกล้ติดไกลไง เนี่ยไปถึงนี้
ดูครับดูนวลนะครับมืออาชีพเขาจะเคาะกันดูนวล
อืม
ถ้าเกิดเคาะนี่ต้องเคาะตอนเช้าเท่านั้น เพราะว่ากลางวันเสียงจะเปลี่ยน
อืม บายบายโดนแดดไม่ได้เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนนะครับนี่ครับโอ้โห
ทำให้
ตัดแตงนะครับหกกี่วันนะครับ
หกสิบเอ็ดวัน
อ่ะโชว์หน่อยพี่ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยครับหกสิบเอ็ดวันนะครับใครอยู่โซนประจวบนะครับวันนี้นะ
อันนี้ศูนย์สองนะไม่ใช่พวกศูนย์แปดศูนย์
นี่พันศูนย์นะ
สอง
ศูนย์สอง ใครอยู่โซนประจวบนะครับตอนนี้
ถ้าเป็นพวก ศูนย์หก
แตงออกแล้วครับ
ศูนย์หกศูนย์สี่มันจะ
ตรงข้ามอบตอ่าวน้อย
ใหญ่ ศูนย์สองมันจะลูก ทรงเนี้ย
โอ้
ใหญ่สุดก็ห้าโลศูนย์สอง
นี่นะ ยกโชยดิ ตัดแล้วตรงนี้ครับกี่วันนะครับ
หกสิบเอ็ดวัน
หกสิบเอ็ดวันนะครับ
เริ่มเล็มก่อน
แต่ เริ่มเล็มแล้วนะครับหกสิบเอ็ดวันแต่ร่องน้ำหน้าแล้ง โอ้โห ยอด
ลูก
ลูกใหญ่ๆมันจะจะไม่ได้
ยังติดไก่
โอ้โห
งานไม่หกโลเลย
เนี่ย
ติดไก่ ผมว่า
นี่ครับสุดยอดวันนี้ก็ตัดแล้วหกสิบ หกสิบเอ็ดวัน
หกสิบเอ็ดวัน
แต่ก็ตัดไม่ได้ทั้งหมดคือเลือก
ลูก
เลือกเลือกตัด
เพราะว่ามันมีติดก้อนติดหลังนะ
ติดก่อนติดหลังนะครับก็เริ่มตัดแล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อันนั้นก็ยังไม่ตัด ตัดโถ
โหดูลูก คาดว่า ประมาณด้วยสายตากี่ตันนะ
สอง แรกคงจะไม่เยอะหรอกเพราะแตงมัน
ยังไม่จัด
ไม่จัดอยู่มามันแค่ เบ็ดเสร็จก็สองกระป๋องได้ เพราะมันตาย
นี่ปลูกไปกี่ปองสองกระป๋อง
มันตายมั่งอะไรมั่งอะ
อ่า แต่ว่ามองด้วยสายตาคือทุนแน่นอน
สบายมาก
สบายมากนะครับตกก็สองกระป๋องนี่ประมาณสักกี่ตันที่มองเห็นลูกเนี่ยคร่าวๆเอาต่ำๆเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหรอก
อืม
สี่ห้าตันแหละ
สี่ห้าตันนะ แต่ความจริงแล้วกะว่ายี่สิบตัน
เฮ้ย การละสิบตันก็พอ
สิบตัน
ลูกหลุดหมด
อ๋อ
มันร้อนมาสองวันแล้ว
ร้อนนะ
ร้อนอากาศลูกตะไคร่ยังหลุดหมดเลย
หลุด สุดยอดนี่ก็ตัดแล้วครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับปลูกแตงร่องน้ำหน้าแล้งลูก มีตั้งแต่ลูกไซส์กิโลแล้วครับพี่
ฮะ
มีตั้งไซส์กิโล
ตั้งแต่สองโลขึ้นไปแหละ
สองโลขึ้นไปไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มีหมดครับ baby
จะจะจะใส่จิ๋วก็มี
เบ baby ก็มีครับมาเลยครับ โซน
จิ๋วก็มี
อยู่ประจวบครับ
นี่ไม่ยอมติดว่ะ เนี่ยลูกก็
ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่มีเราก็ต้องหาคน
ลูกก็หลุดหมดเห็นไหม หลุดหมดเลยลูก
แม่ค้าท่านใดสนใจมาเลยครับตรงข้ามอบตอ่าวน้อยวิ่งวิ่งมองหาเขาจะมีแตงขายครับผม
เด็กโหแล้วเนี่ยอีกหลายอีกกี่วันเนี่ยพอจะ พอจะแก่เนี่ย ดูดิ
ชุดนี้ยังนะฮะชุดแรกออกแค่ประมาณสักสองตันก่อน แล้วก็ประสบความสำเร็จพามาชมครับปลูกแตงร่องน้ำหน้าแล้งครับ
ไม่ติดไปเยอะ
หกสิบหกกี่วันนะหรือเงี้ย
หกสิบเอ็ดวัน
หกสิบวันตัดแล้วเริ่มเริ่มตัดแล้วก็ถือว่าผ่านไปได้ดีครับ
ไม่ติด
แต่ก็เหนื่อยครับผม ก็เอามาฝากกันวันนี้ตัดแตงแล้วครับถือว่าที่ผมทำคลิปมาประสบความสำเร็จแล้วนะครับว่าแตงได้ตัด มันก็มีปัญหาพวกดินไม่ดีบ้าง
เทคนิโนตเทคนิโนตก็มี
เทคโนโลยีก็มีเราไปดูปัญหาที่ที่ว่ามันเกิดปัญหาให้ดูกันเดี๋ยวหาว่าโชว์ของสวย
อันนั้นดินเป็นที่ดินตก ดินที่บ่อ
ตรงนี้ก็มีปัญหา ปัญหาเกิดจากอะไรพี่
ดิน
นี่
มันเป็นดินบ่อไง
ดินบ่อนะ ถ้าดินแบบนี้มันมันไม่ค่อยงาม อันนี้มันเป็นดินขุดขึ้นมานะ
ใช่
แต่ทำไมตรงนู้นเนี่ยเขาเขาปลูกดินดินพันเนี้ยแต่มันไม่ใช่ดินขุดมันงามอะ
เขาเอาดินมาใส่ร่องที่ ร่องนี้ไง
อ๋อ
ในร่องปลูกเราเนี่ย
อ๋อเขาเอาดินมาใส่นะ
อ่า แรก ขยันน้อยมาหน่อยไม่งั้นเอาดินมาใส่ก็งาม
ก็มีจะมีแค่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 ครึ่งร่องประมาณเนี้ยครึ่งร่อง ที่ว่ามันน่าจะ
นี่
สูญเสีย
นี่ก็สองเดือนเหมือนกันเนี่ย
เนี่ยสองเดือนเนี่ยสองเดือนได้แค่เนี้ย ก็นี่คือเราก็มามาแชร์กันเผื่อใครไปปลูกจะได้จะได้แบบนี้ก็อย่าไปปลูกถ้าเกิดว่าจะปลูกก็ต้องหาดินใช่ไหม
ใช่เอาดินเอาดินดีๆมาใส่
ดินดีดี อย่าดินก้นก้นก้นบ่อมาปลูกเนี่ยนี่คือดินก้นบ่อ แต่พืชบางตัวมันก็ปลูกได้แต่บางพืชบางตัวมันก็ปลูกแล้วมันก็เป็นแบบนี้ดังภาพนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มา พี่เขาตัดแตงแล้ว
เห็นไหมสีสัน
ประ ประ
สีสันโคตรสวยเลย
ประสบความสำเร็จไปแล้วไอ้นี่แค่แค่เสียหายประมาณสัก
กระทืบยังไม่อยากจะลงเลย
สองร้อยสองร้อยต้นได้ไหม
ได้
ตรงนี้มาสองร้อยต้นครึ่งครึ่งแถวอะ
มันมีเป็นเกาะๆไง
อืมแต่ที่เหลือก็
ตอนเขา วิ่ง วิ่งดินเราไม่
ที่ ที่เหลือก็ก็ได้หมดนะ ก็ประสบความสำเร็จ ก็ผ่านไปด้วยดีก็ เอาเอาประประสบความสำเร็จประมาณสักเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ยัง
ไม่ถึงร้อย
ไถ่แล้วปลูกเลยนะเนี่ยดินมันแฉะ
อืม
ไม่ได้ตากแดดไม่ได้ตากเด็ด
ก็ได้ตัดครับใครแม่ค้าแตงหรือว่าโซนประจวบเลยครับ นี่ครับตรงข้ามอบตน้อยวิ่งจะมีขายแตงอยู่ ขึ้นขาขึ้น โทษนะ เพชรเกษมขาขึ้นไปกรุงเทพนะครับ วิ่งมองหา เลย เลยอบตอ่าวน้อยไปตรงวันเวย์จะจะมีที่ขายแตงของของพี่เขาพี่เขาออกขายแล้วแต่ใครจะมาก็ไปติดต่อเขาได้
นู่นดูดงนู้นดิ
นะ
นู่นอีกดงเห็นไหม
ดูครับ โซน
ภาพ
โซนนี้แตงเยอะไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพามาตัดแตงหกสิบเอ็ดวันหกเอ็ดหกสอง
หกเบ็ด
หกเอ็ดวันนะครับเริ่มตัดแล้วนะครับ ดู
เนี่ยหลุดเนี่ยรุ่นนี้หลุดหมดเลย
เนี่ยเพี้ยมันลงมันเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวน้ำผึ้ง
เพี้ยน้ำผึ้งลงใช่ไหมมันไม่ใช่ง่ายครับผม แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จครับ ลูกเดียวโหเต็มไปหมดเลย
ลูกเกินเลย
ลูกเกลื่อนเลย นะแม่ค้าพ่อค้า ที่จะไปขายก็มาได้นะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ต้องมาให้ทันวันนี้นะ วันนี้ก็หมดดูดูดูย้อนหลังไม่ทันนะส่วนมากเขาจะดูผมย้อนหลังแล้วเขาก็จะมาของมันก็หมดแล้ว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ